สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม เชื่อว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยโอ้โหอยากจะหันมาทำการเกษตรอย่างเต็มตัว บางคนบอกอยากทำเป็นงานอดิเรก แต่ว่าทำอย่างไรนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จ มีผลผลิตที่ดีมีคุณภาพ ต้นทุนการผลิตไม่สูงผลผลิตเป็นที่ต้องการแหมอันนี้ในรายการของเราอยากจะบอกคุณผู้ชมนะคะ ว่าเรามีเทคนิคดีๆมาฝากทุกวันเลย ติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อย่างในช่วงนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาแนะนำมาฝากกันไปติดตามกันค่ะ
ค่ะ
เขาหาผมบ้าอย่างนั้นแหละ ทำอย่างนี้ไม่รวยหรอก อดตาย
สว่างพันวงศ์ชายวัยอายุ เจ็ดสิบหก ปี ในอดีตมีอาชีพทำน้ำตาลมะพร้าว มีหนี้สินที่ต้องจ่ายให้ธกสทุกสิ้นปี ไม่มีเงินเหลือเก็บสำรองไว้ให้ครอบครัว
สามสิบปีก่อนนี้เคยทำอาชีพการเกษตรนี่แหละครับ แต่ เป็นอาชีพ แบบว่า ปลูกพืชเชิงเดียว เช่นปลูกอ้อยปลูกข้าวโพดเวลาว่าง ก็เอาเวลาว่างเป็นช่างก่อสร้าง ปลูกบ้านไปเรื่อยๆไปปีจะได้อ้อยสักทีไปกู้เงินธกสมาลงทุน พอขายของเก่าไป ปลูกใหม่ก็ไปกู้กลับมา อยู่อย่างนั้นประจำเลย เป็นสิบสิบปี
จุดเปลี่ยนชีวิตที่ทำให้ลุงสว่างได้รู้จักแนวพระราชดำริการทำเกษตรแบบผสมผสาน
เดินทางไปปลูกบ้าน พี่น้อง ทางประจวบคีรีขันธ์ ไปดูทหารเขาจัดบูธ เรื่องทฤษฎีใหม่ ผมเข้าไปเที่ยวในงานผมก็สนใจ ก็เดินดูเรื่อยไปแต่ละซุ้มละซุ้ม ผมก็ เอามาประยุกต์ใช้
ความช่างสังเกต จดจำ และศรัทธาในวันนั้น ทำให้ลุงสว่างน้อมนำแนวพระราชดำริเข้ามาอยู่ในหัวใจ และกลับมาทำเกษตรแบบผสมผสานในไร่ของตนทันที
สิบสามสิบสามสิบเนี่ยสิบแรกที่อยู่อาศัยคอกสัตว์อะไรพวกนี้สามสิบแรกทำนาสามสิบสองปลูกพืชล้มลุกสามสิบสิบสามก็ปลูกของยืนต้นอะไรนี้
ผมเห็นลุงสว่างทำแล้วผมก็นึกว่าเออเขาจะเขาเพี้ยนหรือเปล่าหรือว่าจะได้ผลเหรอก็ดูไปเรื่อยเรื่อยจนแบบว่าเอ๊ะลุงสว่างเขาก็มีของขายทุกวันเราก็ต้องต้องต้องปรับตัวเราแล้วแบ่งพื้นที่ของผมเนี่ยแล้วก็ ปลูกแบบผสมผสานแบบลุงสว่าง
มันก็ดีขึ้น ดีมาตลอดแหละ ประสบความสำเร็จแหละก็ได้ดีมาตลอดก็เรียนรู้กันไปนี่แหละสองคนก็มีอะไรก็ปรึกษากันสองครอบครัวเนี่ย
พ่อหลวงบอกแล้ว มี ภูมิคุ้มกัน พอประมาณมีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกัน หมายความว่า ทั้งๆที่ผมเลี้ยงวัวเนี่ย มีเงินอยู่สองแสน ผมจะซื้อไม่หมดสองแสนผมจะซื้อแค่แสนเดียว ผมต้องรู้ว่าคอกหน้าจะขาดทุนได้กำไรผมก็ยังไม่รู้ ผมต้องกันไว้แล้วแสนหนึ่ง เพื่อขาดทุน เดี๋ยวภูมิคุ้มกันของผมทางกรมบัญชีเขามาแนะนำ ผมก็จะจด บัญชีบัญชีครัวเรือนรายรับรายจ่ายเลย วันนี้ไปซื้อหมูว่าห้าบาท ซื้อข้าวมาทางถัง ผมก็จดไว้ เอาวันนี้ขายขนุนไม่ได้ไร่สองร้อย ขายกล้วยไปร้อยนึง ลบแล้วผมเหลือเท่านี้ เรารู้ว่าที่ไปที่มาเงินเงินพันเนี้ยที่ไปที่มามันหายไปไหน เราเปิดบัญชีเราก็รู้แล้วว่า เราไปซื้ออะไรมาบ้างอะไรมาบ้างเราก็ได้รู้
จากรายรับที่ได้รายปีมาเป็นรายเดือน ปัจจุบันมีเงินเข้าเป็นรายวัน ชีวิตไม่มีหนี้อีกต่อไป
รายได้เมื่อก่อนเนี่ยเป็นกระแสรายปี ต่อมาเป็นรายเดือน ตอนนี้เป็นกระแสรายวันครับใจน้อยผมก็ต้องมีหลักหมื่นสบายๆอยู่แล้วตอนนี้
จากการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้จนประสบความสำเร็จทำให้ลุงสว่างได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นครูบัญชีดีเด่นระดับจังหวัด รางวัลโล่เกียรติยศนายกรัฐมนตรี การประกวดเกษตรกรต้นแบบหมู่บ้านรอบศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ผมก็พยายามทำที่ว่าที่จะทำได้ครับทุกวันนี้บอกลูกบอกหลานเลยให้ทำไปเถอะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ไม่อดตายปลูกทุกอย่างที่กินได้ปลูกไปเลยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยหรือทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย ผมภูมิใจมาก ที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหรือทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยดีใจมากครับรัชกาลที่สิบมาสาน งานเนี่ยดีใจมากครับ แกยังมียังมีเงินสนับสนุนมีนู่นมีนี่ สั่งข้าราชการให้คอยดูแล เกษตรกร ทุก ทุกครัวเรือน แกไม่ทอดทิ้งครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่ช่วงส่งท้ายปลายปียังไม่ไปไหนเลยบอกโอ้ยคนเยอะยังไม่อยากไปเดี๋ยวขอไปแบบให้คนซาก่อนนี้ค่ะอีกหนึ่งจุดหมายที่อยากจะชวนไปเทศกาลเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่
อืม ค่ะ
สิบเจ็ด จัดโดยเทศบาลนครเชียงรายนะคะปีนี้ดอกไม้ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะว่าอู้ฟู่เช่นเคยดอกไม้มากมายหลากหลายสายพันธุ์นะคะประติมากรรมดอกไม้สวยๆให้ถ่ายรูปกันได้ และมีดอกไม้เมืองหนาวอย่างดอกทิวลิป ลิลลี่นะคะ บีโกเนีย และไฮเดรนเยียด้วยค่ะ
นอกจากดอกไม้นะคะยังมีอาหารชาติพันธุ์ให้ชิมนะรวมไปถึงอาหารฮาลาลด้วยนะคะส่วนใครที่อยากจะไปเที่ยวชมกิจกรรมต่างๆนะก็มีการแสดงดนตรีค่ะการแข่งขันดนตรีพื้นเมืองนะคะการแสดงจากเยาวชนนะคะซึ่งงานเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่สิบเจ็ดนี้นะคะจะมีไปจนถึงวันที่สิบมกราคมณสวนตุงและโคมนครเชียงรายค่ะส่วนใครที่ชอบฟังดนตรีเพราะๆนะคะก็มีกิจกรรมดนตรีในสวนนะคะซึ่งจะมีไปจนถึงวันเสาร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์ค่ะ
ค่ะ งานนี้ชมฟรี คุณผู้ชมอย่าลืมเว้นระยะห่างและสวมใส่แมสด้วยนะคะ
อืม
วันนี้หมดเวลาของรายการคนไทยหัวใจเกษตรแล้วค่ะ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ วันนี้ปุ๊กกับมุ้ยพร้อมด้วยทีมงานฟาร์มชนะทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของนาแปลงใหญ่นะคะเขามีวัตถุประสงค์ให้เรารวมกลุ่มกันเพื่อสร้างความเข้มแข็งในในชุมชนค่ะ เราเอาวัตถุประสงค์ของนาแปลงใหญ่อะค่ะเอามาพัฒนาในกลุ่มเรานะคะ เราใช้หลักในการพัฒนาของเราอะค่ะ คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา การรวมกลุ่มกับคนเยอะๆอะค่ะ มันเป็นเรื่องยาก เราต้องเข้าใจเขาอะว่าเขาต้องการอะไรอะค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปพัฒนาแบบไหน การทำแปลงใหญ่ของเราอะค่ะ เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการรวมตัวกันเพื่อมาออมทรัพย์อะค่ะ มาทำหุ้นเพื่อให้เราสามารถดำเนินการต่อไปได้โดยที่เราพึ่งพาตัวเอง ไม่ต้องพึ่งพาจากปัจจัยภายนอกอะค่ะ การรวมกลุ่มของเราก็ได้เอาเงินทุนเนี่ยค่ะมาซื้อผลผลิตของเกษตรกรมาทั้งข้าวเปลือกแล้วก็ข้าวที่สำหรับสีขายให้กับเป็นข้าวสารนะคะ แล้วเราก็ได้กำไรมาเราก็ปันผลไปในแต่ละปีเนี่ยเราได้กำไรมาประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาปันผลให้กับสมาชิก อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เอาไว้เป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะ